สวัสดีพี่น้องเบิดสุคนจ้าสาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวขอนแก่นสิพาพี่น้องไปเฮ็ดเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆจ้าพี่น้อง นี่มาเบิ่งวัตถุดิบ นี่ เยอะแยะมากมายหลากหลายจากทุกคนจ๋า มื้อนี้สิเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมูแล้วก็สิมานั่งกินข้าวแล้วก็สิแบ่งอีกส่วนหนึ่งจ้ะเฮ็ดออเดอร์ส่งลูกค้าพี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วก็สิพาไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าจ้ะไปจ้ะไปเฮ็ดหมกหน่อไม้กันเลย
เรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำหมกหน่อไม้กันค่ะ สาวขอนแก่นจะขึ้นวัตถุดิบและก็เครื่องปรุงไว้บนหน้าจอโทรศัพท์นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่อยากลองทำตามแล้วจดสูตรไม่ทัน แนะนำให้คลิกมุมสามเหลี่ยมใต้วิดีโอขวามือนะคะ จะเห็นวัตถุดิบอยู่ในนั้นเลยค่ะ เราสามารถเอาหน่อไม้สดมาเผาแล้วก็เสี้ยนแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีหน่อไม้สดก็เอาหน่อไม้ถุงค่ะ หน่อไม้ถุงแปรรูปอะค่ะ มาทำได้เลย อันดับแรกตำพริกก่อนค่ะ ตำพริกให้ละเอียดเลยนะคะ สาวขอนแก่นทำในปริมาณที่เยอะค่ะ เพราะว่าทำส่งขายออเดอร์ให้ลูกค้าด้วย ก็เลยใส่ทุกอย่างค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าเราทำกินเองไม่ต้องใส่พริกเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าหน่อไม้มีความเผ็ดค่ะ และตำข้าวเบือต่อเลยค่ะ พอข้าวเบือละเอียดเราก็ใส่น้ำใบย่านางลงไปค่ะ หรือถ้าข้าวเบือยังไม่ละเอียดพอเราก็ใช้วิธีกวนในครกได้เลยนะคะ กวนแบบนี้เลยค่ะ ข้าวเบือก็จะละเอียดยิ่งขึ้นค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เตรียมหมู3ชั้นที่เราหั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ หน่อไม้ที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงไปผสมกับน้ำใบยะนางนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ ตะไคร้ กระชาย ใส่ผงชูรสค่ะ เกลือ รสดี น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ทำได้ทั้งแบบหมกหม้อเอาขึ้นตั้งไฟเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะเอาไปห่อใบตองแล้วก็นึ่งเลยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้สาวขอนแก่นทำแบบนี้เพราะว่าจะได้ชิมรสไปด้วยค่ะ จะได้รู้ว่าต้องเติมอะไรเพิ่มบ้าง ถึงจะเอาไปห่อใบตองทีหลังค่ะทุกคน เราได้รสชาติที่เราชอบแล้วก็ใส่แมงลักแล้วก็ ต้นหอมลงไปค่ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เอามาห่อให้สวยงามค่ะ เนื่องจากวันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สาวขอนแก่นก็เลยใช้วิธีการนึ่งใบตองเอาค่ะ ไม่เช่นนั้นจะเอามาห่อแบบนี้มันจะแตกค่ะทุกคน ถ้าเราไม่นึ่งก่อน ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปนึ่งไฟค่ะ เราทำวิธีนี้จะง่ายค่ะ เพราะว่าจะได้ชิมรสชาติด้วย แล้วก็จะทำให้เอาไปนึ่งแล้วสุกไวยิ่งขึ้นค่ะ มาชิมกันค่ะทุกคน น่าอร่อยไหมคะ ช่วงนี้เป็นการนำส่งออเดอร์ให้ลูกค้าค่ะทุกคน พอดีทำเพิ่งเสร็จใหม่ๆแล้วลูกค้ามารอรับพอดีเลย บางท่านก็ได้ไปส่งค่ะ เพราะว่าไม่สะดวกมาก็ไปส่งได้ค่ะ แต่ว่าในบริเวณที่ใกล้เคียงกับที่ที่สาวขอนแก่นอยู่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ๋าไปจ้าไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้ากันหมกหน่อไม้ใส่หมูแซ่บๆจ้า
ครับผมเอาไว้ๆนะครับ ไปเร็วกับข้าวค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ๋าไปส่งออเดอร์หมกหน่อไม้กลับมาแล้วทั้งหมด 25 ออเดอร์ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนนะจ๊ะขอบคุณจริงๆ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ